แพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ท่านหัวหน้านิภาสุทธิพันธ์ ผมในนามตัวแทนของผู้จัดการอบรม ขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของการจัดอบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอสม.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปี 2555 พอสังเกตดังนี้ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพอสม.เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับปัญหาด้านสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงไป โดยจัดให้มีโครงการอบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอสม.ต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ 2555 ขึ้น โดยมีเป้าหมายให้ดำเนินการอบรมอสม.ให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน เน้นเนื้อหาหลักสูตรตามหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญหรืออสมช.ด้านจัดการสุขภาพชุมชน เชื่อมโยงไปถึงการพัฒนาด้านอื่นๆ การรวมพลังกับแกนนำสุขภาพอื่นๆในการสร้างสุขภาพ การเฝ้าระวังโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศรวมถึงเป็นผู้นำในการรณรงค์ด้านสุขภาพต่างๆในชุมชน จากสภาพปัญหาและวิถีชีวิตของสังคมได้เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสโลกาภิวัตน์กระแสบริโภคนิยมทำให้อสม.จำเป็นต้องมีการพัฒนาศักยภาพให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดการด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้พยายามค้นหาและพัฒนารูปแบบนวัตกรรม หรือเครื่องมือที่จะช่วยให้อสม.สามารถปฏิบัติงานด้านการจัดการสุขภาพภาคประชาชนได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น ในปีงบประมาณ 2555 นี้เป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากปีที่แล้ว โดยเน้นเนื้อหาตามหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเชี่ยวชาญจำนวน 3 หลักสูตร หลักสูตรละ 2 วัน ได้แก่ 1. หลักสูตรการจัดการสุขภาพในภาวะวิกฤตกรณีน้ำท่วม และการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care 2. หลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขอสม.เชี่ยวชาญสาขายาเสพติด 3. หลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขอสม.เชี่ยวชาญ 9 สาขาสำหรับการอบรมรุ่นนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ 1 หลักสูตร การจัดการสุขภาพในภาวะวิกฤตกรณีน้ำท่วมและการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว เพื่อให้การดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์โรงพยาบาลบุรีรัมย์และเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จึงได้จัดทำโครงการอบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอสม.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ประจำปี 2555 ขึ้น โดยมีอสม.
เข้าร่วมอบรมหมู่บ้าน ชุมชนละ 1-2 คน จำนวน 1,034 คน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสาธารณสุขมูลฐานประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลบุรีรัมย์และเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จำนวน 25 คน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจำนวน 271,920 บาท เงินครับ PPE เงิน PPE ครับของโรงพยาบาลบุรีรัมย์เป็นเงิน 36,000 บาท และจากเงินบำรุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอเมืองจำนวน 21 แห่งเป็นเงิน 98,200 บาท ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบุรีรัมย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้รับอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดประชุมจากวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการ อบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอสม.เชี่ยวชาญหลักสูตรการจัดการสุขภาพ ในภาวะวิกฤตกรณีน้ำท่วมและการดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว ประจำปี 2555 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ ท่านหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ ท่านคณะวิทยากรคณะผู้จัดการประชุม และที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องอสมที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เรียกว่าอสมเชี่ยวชาญนะคะตอนนี้อย่างที่ ท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอพูดแล้วว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ ก็จะเรียนรู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการในภาวะวิกฤตกรณีน้ำท่วมกับการดูแลผู้สูงอายุ ระยะยาวนะคะ จริงๆแล้วท่านก็ต้องเชี่ยวชาญในทุกเรื่องนะคะแต่ตอนนี้ที่เราเลือกมาอบรมเนี่ยเราดูตามสภาพปัญหาด้านสาธารณสุขของประเทศไทย นะคะโดยเฉพาะของจังหวัดบุรีรัมย์ ในเรื่องภาวะวิกฤตจริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องนะคะ ทั้งภัยทั้งอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย แล้วก็ภัยจากโรคระบาด แต่จากการที่ทำวิเคราะห์สภาพพื้นที่เสี่ยงแล้วโดยภาพรวมนะคะโดยรวมที่ดิฉันยังไม่ได้แยกรายอำเภอ จังหวัดบุรีรัมย์มีภัยที่ร่วมกันก็คือภัยน้ำท่วม นะคะแต่บ้านเราไม่ใช่น้ำท่วมแบบแช่นานๆเหมือนภาคกลาง ของเรานี่น้ำท่วมประเภทน้ำผ่านน้ำผ่านน้ำหลาก นะคะ วันนี้2วันนี้นะคะท่านวิทยากรก็คงจะมาเล่าให้พวกท่านฟังว่า เราจะรับมืออย่างไรกับกรณีน้ำท่วมที่เป็นน้ำหลาก น้ำหลากหรือน้ำที่มามากนะคะว่าเราท่านเป็นอสม.ท่านจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้ได้อย่างไรท่านจะรู้ได้อย่างไร เขาคงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะคะ คนไทยโดยเฉพาะคนบุรีรัมย์ตอนนี้ก็มีอายุยืนยาวขึ้นนะคะการเกิดน้อยลงการเสียชีวิตก็น้อยลงฉะนั้นก็ทำให้คนที่มีอายุยืนยาวมากขึ้น ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็มีอายุสูงขึ้นอยู่นานขึ้น แต่จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้เขาเป็นภาระกับลูกหลานไม่ให้เป็นภาระกับครอบครัว หรือถ้าเป็นภาระ ทำอย่างไรที่จะให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี พวกท่านทราบกันเนาะผู้สูงอายุเนี่ยหรือผู้พิการอะไรก็ตามแต่มันก็จะมีอยู่3ประเภททำยังไงถ้าเขาเป็นประเภทติดสังคมเราจะทำให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ถ้าเขาเป็นประเภทติดบ้าน ติดบ้านก็คือที่ช่วยตัวเองได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มากนักออกไปไหนไม่ได้ทำอย่างไรจะไม่ให้เป็นภาระมากมาย และสุดท้ายติดเตียง ที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้เลยเป็นภาระลูกหลานทำยังไงที่จะไม่ให้เขามีโรคแทรกซ้อน เข้าใจว่าท่านได้ความรู้ไปแล้วในช่วงเช้านี้นะคะแล้วก็วิทยากรคงจะมาพูดซ้ำอีกในหลายๆประเด็น ในตลอดระยะเวลาวันสองวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้จัดขอบคุณท่านหัวหน้ากลุ่มงานนะคะที่ มอบงบประมาณมาให้อำเภอเมืองนะคะขอบคุณผู้จัดขอบคุณน้องทีมงานทุกคนของสาธารณสุขอำเภอเมืองทุกคนนะคะที่ร่วมมือร่วมใจกันในการจัดการประชุมครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องอสม.ที่มาร่วมประชุมอบรมเพื่อเอาความรู้นี้ไปพัฒนาในพื้นที่ของเรานะคะเพื่อไปทำงานท่านเป็นผู้ที่เสียสละเราทราบนะคะเพราะถ้าเราขาดท่านนี่เราก็คงอยู่ไม่ได้แน่ๆนะคะท่านคือแขนขาในชุมชนของกระทรวงสาธารณสุขอย่างแท้จริงนะคะก็อยากจะให้ตั้งใจรับฟังการอบรมการบรรยายของวิทยากรนะคะ ก็ขอให้การอบรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยเขาได้รับทราบว่าไปกลับใช่ไหมคะไม่ได้ค้างนะคะก็ เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะคะ